ออกกระวยัดเลขครับดเลขกันพี่น้องตัวลักหน่วเู้แลชดงดเลขครับวินาทีเลขออกออกแล้วเลขไทยสตัวออกแล้วไทยสตัวครับ บอกได้บอกหาสองไ่ได้สืบอะ่ะทายสองตัวครับพี่น้องรุ่นครับรางวัลเลขท้ายสองตัววัวันที่หนึ่งตุลาคม2 5งพนะั้าร้กสิบเจ็นครับรก้าเก้า ล้ำหลังเกาะพ่้องสีมา้าเก้าอุ้ยโดนดิรางวัลเลขาตัวรางวัลวหลือรางวัลเลขท้ายองตัวเอาไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัีรางวัลรางวัลรางวค่ารางวัล้าเลท้ายงวห้าเก้าออกดีดไวห้าเก้าครับห้าเก้า

ออกางวัลทั้งหกท่านได้เสียง,งยรูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะต่อไปเจ้านทีจะเปิดฟ้าตลับทับแสงมาแล้วามาแล้วามาแล้วเพื<า>่อแสดงให้ประชาชนเข้าชมการออกางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักฐานราววันที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคม2567เเลขที่ออกยังไง เรือม่เห็นเลยเจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้าบกบุกฮะวิ่งเดนบบนี้บางอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมสองตันน้รตอนเช้าบกบุกฮะ